ขนมจีน น้ำยาป่าตีนไก่
น้ำยากะทิ
ก้อนเลือด น้ำยากะทิ ป๊าด สีแม่ เผ็ดๆ บ่ได้ขายเด้อนี่ เขาเฮ็ดไปให้คนเกี่ยวข้าว
ขายให้กับสภาพรั่วๆ นี่
<laughs>
สภาพแบบ
รั่วเว้ย แล้วก็ตัก
โอ้ย เป็นมองทุกขั้นตอนเนาะ
กระดาษดิงอะ แป้งม่วง ลุ ให้เป็นแสงฟิต ได้นะ เผ็ดแน่นอนเลย เผ็ดสุดยอด มื้อนี้บ่ได้ขายตำส้ม สิไปอันนั้นเกี่ยวข้าว
แกะบืนดาดัง เอ๊ะ บืนไว้เลยมืออุ้ม เอ๊ะ บืนดาเลย อันบืนดาเลย
ให้เบิ่นอุ้มครึ่งไงบาย ปกติไอ้สองอุ้ม
บืนไหนผัวเหรอ
ก็ผัวอุ้มสองคันเดียว ผัวพืชเบียร์โตนาตัดของตูนค่ะ ใช่มากกับผัวนาไปยิงผัว
กูดวงเซมุยเซแค่ไอ้บืนไหนอุ้ม
มาแล้วก็ขึ้นอุ้มเลยนะ
อันบุญตะเกียอุ้มเลยนะหมอย
ให้วีวางดาลุ ขอให้บึนมุยอุ้มคงไงอะ หัวแล้ว เยอะแล้ว ขอไป ก็มาในให้วันเทโพส ก็มาแล้วสองเนาะ สองอุ้ม เอ๊ะ ไก่ ก็ได้เบียร์เนาะ ไก่เอ้ย ไงบาย โอ้ สวยเด้อนี่ บ่แม่นเขมรเด้อนี่ ว่าข่อยเป็นเขมรบ่ได้นะ
บัวหน้ากับพี่ทัน ครีมกับพี่บุญทา
เฮ้ย มึงแอบผักให้ดาหรือ
ตัวเป็นมือเอแบบผักเลยเนี่ย
เอบีบี เออ ไป
ผมพ่อก็ไม่ได้หวี
สิไป สิกี่ตู้แล้วนะ ลูกกูดู
ทำไทยรับจะซื้อมาเลย
สิกี่ตู้นะ
เอมาอยู่อันมานอไก่ซอจ้าฮะ แต่สิ่งมีนจะชื่อละ มีน มีนด้วย อันมาจ้าตั้งไง
อันนี้เตรียมไว้ให้เกี่ยวข้าวตู้ อย่าตู้
ให้ไปจ้าเถอะ
ผัดไทยปลางไว้ให้ นัวให้นัว นัว
เบียร์กับไอ้ซองเธอ
ใช้มือกี่อ่ะ จริงๆ ไก่ซอง แกะซองไอ้นี่นะ ให้ป้าเดี๋ยวหัวไตเอ้ย เดี๋ยวเราเจ้าคือปลา
ให้เปิ้ลกูอีหลูวัวไตบอกว่าให้เลยแวะจอดจำแม่ละ
อ๋อ จะจำแม่
เอเตดันด่วน
จะจำแม่ อย่าเนี่ย จะจำแม่
จำแม่นะ
ใช้สีเผือกน้ำแซนให้เลี้ยวรัดคือปลาเนาะ
ให้เปิ้ลน้ำแซนให้ก็เลยจอดดุนเลยตอนนี้
เฮ้ย แล้วไอ้เจ้าให้ผมมุนของเดียให้อีไทยครั้ง
ถ้าไปไอ้วัวไตบอกให้ก็เลยจอดจำ
นี่ สร้างรายได้เสร็จแล้ว รู้
เออ
ถ่ายคลิปไว้ให้ ให้ไป
ไปโพสแซงกูมันเลยนะมอไปกันเนาะ กระดามาเลยเด้ที่ดูดราม่าเนาะ เออ กับดาราครีเอเตอร์มือใหม่
เขาให้ลูกอันให้นี่
แม่สร้างรายได้จากเนื้อหาแต่แล้วผู้จัด
โอ้ย
เอฟเอ จักคุยกันยัง
ไม่เรียก ของฟรี ของฟรี
ให้บืนปีใหม่เด้อนี่
อันนี้เขาตักให้มากินด้วยนี่ นัวอยู่นี่
ไม่รู้เรื่อง
ไปละพี่น้อง ได้ของฟรีกลับบ้านมาเด้อ